สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ในไลฟ์เฟซบุ๊กของแชมสามร้อยนะครับสามร้อยกระดาษไลฟ์โชว์รูมนะครับรับหน้าที่ในการไลฟ์เฟซบุ๊กโดยแชมสามร้อยนะครับหลายๆคนเมื่อวานอาจจะเห็นผมเป็นไลฟ์เฟซบุ๊กในเพจของแชมสามร้อยนะขออนุญาตถอดแมสแล้วกันอันนี้เป็นแมสใหม่ของเราสามร้อยกระดานะครับใครที่อยากได้นะครับเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งต่างหานะครับใครบอกว่าแพงไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเอาเงินไปบริจาคไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทำออกมาสามร้อยอันนะครับ ไม่ห,กหักค่าใช้จ่ายแดงสิ้นใครที่ดูอยู่นะครับใครที่ดูอยู่รบกวนสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับอยู่ที่99บาทเท่านั้นค่าส่งต่างหาก99บาทค่าส่งต่างหากนะครับอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้99บาทค่าส่งต่างหากทําบุญนะครับจริงๆผมจะแจกฟรีก็ได้นะแต่ผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ควรจะช่วยเหลือกันนะครับนาเงินทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายแดงสิ้นนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายแดงสิ้นนะครับ ไม่หักค่าใจ่รงซิ้นสำหรับแมสอันนี้นะครับเข้าทําบุญหมดครับขออนุญ,ญาตดึงออกแล้วกันเพราะว่ามันพูดไม่ถนัดนะครับทั้งหมด57ท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยใครที่ดูอยู่ฝากด like, กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถวันนี้อัปเดตสต็อกตลาดแตกโควิด19นะครับลหลายๆคนคงเห็นผมไปไลฟ์เฟซบ o ๊กในช่องทางของแชมป์300ผมไลฟ์พัเครื่องด้วยตอนนี้ แตกลายพระเครื่องไปด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วใครที่ไม่รู้ผมก็เป็นคนหนึ่งที่สะสมพระเครื่องบ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้เก่งหรือกูรูนะครับแบ่งปันออกมาแบ่งปันเพื่อนนําเงินมาต่อยอดธุรกิจต่อนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็วันนี้เราจะอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ไม่ว่าจะเป็น C 2 0 0 CT 2 0 0 h นะครับตัวฮอนด้าซีวิกซีวิกเอฟซีซีวิกเอฟบ้นะครับซินเบียเอสสินะครับพอยซ์คายเอนนะครับสามเจ็ดศูนย์แซดเบนเอหนึ่งเอหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ และที่สาคัญครับนี่3,005เอดี้ีทีท3 5 0ขายแล้ว320ดี่เซลนะครับและใครคันนการเลือดออกมานะครับจะเป็นตัว e250 หรือ b25 บาบัดแท้จากโรงงานนะครับราคาแบบบาเบ,บ,บาสบายกระเป๋านะครับ fc 300จากระยองครับอยากขับแซตสแล้วกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับสวัสดีขอบคุณนะครับคุณลูกค้าทุกท่านใครที่ดูอยู่ฝ่ายกดติดตามกด subscribe กดสังกระดิ่งให้กับช anel youtube ด้วยนะครับแล้วกดติดตามแฟนเพจเพจนี้ด้วยเข้าที่ f slash b o o k 300 underscore กลัดไลท์จะเจอนะครับหรือพิมพ์ในช่องเสิร์ชของเขานะครับจะเจอเพจของเราทั้งหมด9 8ท่านกดไลค์กดแชร์หน่อยทีมงานกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยละกันใครที่ดูอยู่นะครับฝากสนับสนุนพวกเราด้วยวันนี้อัปเดตสต็อกบายแชมป์0ามรรับ ผมต้องบอกก่อนว่ารถวันนี้เข้ามาเดือดมากเดือดจัดๆเลยนะครับก็มีเบนซ์ E 2 0 0ร้อยออ E 2 4 0ของรุ่นพี่มาฝากขายเราจะการเก็บงานรายเดยดแล้วก็ขายแบบถูกๆให้นะครับแล้วมีรถสต็อกฝั่งนู้นแต่วันนี้เราจะอัปเดตอัปเดตฝั่งนี้ก่อนนะครับอัปเดตฝั่งนี้ก่อนมาเรามาลุยกันต่อนะครับส่วนใหญ่ผมสะสมรถมากกว่าครับผมเอาแม่งทุกอย่างอะตอนนี้บอกเลยครับมา1 1 9ท่าน เราเริ่มจากคันแรกเลยเป็นเบนซ์นะครับ C200 นะครับ C200 ผมต้องบอกว่าคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากของโรงงานรถเนี่ยเป็นรถศูนย์นะครับรุ่นไฟแอลเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยู่อยู่อยากจะครอบครองนะครับอยากจะครอบครองคันนี้ราคา899,000บาท899,000บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่775,000นะครับอยู่เครดิตของลูกค้านะครับรถคันนี้รถศูนย์วิ่งแสงอโลนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับชุดแต่ง AMG รอบคันไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าสเกิร์ตข้างกันชนหลังนะครับคันนี้เป็นแบบ AMG แล้วนะครับราคา899,000บาทฟรีรารันตีและคัมเป็นต่างๆให้คุณเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นรารันตีตัวรถเครื่องเกียร์ส่วนควบสียูต่างๆเพราะสไลด์ออนี2 4ชั่วโมงนะครับและ การเก็บงานจาก300กลาดาษไลท์โชว์รูมสไตล์300นะครับใครที่ดูอยู่คงจะเข้าใจว่าเราเก็บร้านงานรถแบบไหนนะครับโอ้คันนี้สีขาวเดิมจากโรงงานสภาพสวยบอดี้สวยไม่เคยมีการชนหนักพิความจมน้ำตัดต่อนะครับนะบเป็นรุ่น c 2 0 0ขับขี่สนุกอัตราเร่งดีก่อนเปลี่ยนชม W205 ตัวสุดท้ายเฟสลิฟแล้วนะครับภายในสีดำสภาพสวยรถคันนี้นะครับใครที่อยากจะได้สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับาราคาดิแน่นอนครับ ต่อไปนะครับเป็นสวัสดีครับ FC 3 0 0นอนน้อยนะครับช่วงนี้ตอนน้อยจริงครับผมมาอันนี้นะครับเป็น LEXUS CT 2 0 0 h นะครับรถศูนย์หลังคาซันลูปจอคอมมานรถไม่แสนสองเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ไป70,000กว่านะครับรถมีลิ้วรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชนหน้าสเกิร์ตอากันชนหน้าฝาโปงครับที่ปิดฝาแล้วนี่ก็หายครับเดี๋ยวจะการเก็บงานให้หมดเดี๋ยวผมเก็บสีให้รอบคานเก็บสีก็20,000กว่าบาทละ แล้วก็เก็บล้อยางครับเก็บรอยนะเก็บรอยยางปกติแต่เก็บ้อยให้ภายในสปาภายในให้หมดนะครับรถคันนี้ราคาเขาตินตั้ง00แสนกว่าเราตั้ง5,99,000บาทครับ5,99,000บาทรถศูนย์ ct 200h นะครับในตลาดแทบไม่มีเลย รถสวยนะครับเดี๋ยวดูภายในเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดภายในให้ดูนะครับคุณแจ๊คคีเลตภายในเบาะหนังนะครับภายในเบาะหนังจอคอมมานด์ครบหลังคาสันรูฟโปรไฟลมันติฟังก์ชันภายในสวยลายไม้นะครับเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับรถคันนี้ถ้าคุณจะซื้อโตโยต้าพีอูดนะครับลองมุย้อนกลับมาดูคันนี้หน่อยนิดนึงพีอูดตอนนี้ราคา400,000บวกลบนะครับแต่คันนี้ราคา599,000บาทซ่อมคล้ายกันครับอร่อยโตโยต้าใช้กันได้ครับแบตเตอรี่ก็ใช้ใกล้เคียงกันครับไม่แพงกว่าพีอูดสักเท่าไหร่นะคร ลุงลุงนะครับสุรศักสวัสดีคุณนัทน,นันสวัสดีคุณแชมมี่สวัสดีอีคิวกดแชร์หน่อยคุณไทม์ไลน์นะครับฝากกันไปกดติดตามแฟนเพจแชมป์สามร้อยหน่อยนะครับกดซีเฟิร์สวันนี้เราจะมีประมูลพักเครื่องด้วยบอกเลยว่าพักเครื่องของผมเนี่ยใครที่ดูอยู่อยากจะได้ผมไม่แพงนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่เซียนราคาที่ผมซื้อก็เก็บมานานแล้วหรือของเก่าเก็บของพ่อแม่ผมเขาให้มาผมก็เออโอเคลองมาปล่อยดูลองหาทางที่ตัวเองยังไม่เคยทําท้าทายกันนะครับก็ลองดูครับ คุณชาคิดขอบคุณครับป่าต้อมครับก็กดแชร์ให้ผมหน่อย200กว่าท่านกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับทุกคน1แชร์คือความหวังอันสูงส่งของผมครับแค่คนละหนึแชร์ทำให้ไลฟ์เฟซบุ๊กผมโตขึ้นอย่างรวดเร็วครับผมต้องบอกก่อนต่อไปนะครับ C ี vic FB ปี12ไมล์แสนสตัวท็อป EL Navy ราคา4 49,000บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่400,000ถึง4 4 0 0 0 0อยู่ที่คเครดิตของลูกค้าฟรีวารันตีนะครับเป็นตกตายคุณซ่อม00น,นะครับพวกไรายปิฟังก์ชันจอเนเวนะครับไมล์แสนสองบากไฟฟ้าคุยกันที่บอกไฟฟ้านะครับ FB ตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น FC ราคา4 49,000บาทบอดี้สวยไม่เคยมีการชนมีเก็บสีรอบคันนิดหน่อยแต่บอดี้สวยนะครับรองรับน้ำมัน E85 เรียบร้อยแล้วคันนี้เป็น1 8 0ตัวท็อปนะครับออกห้างล้านกว่าาาาบบทรรรถคคคัันนนี้ะ 4 4 9 0 0 0บาทซื้อสดอย่างไรโทรมาราคาลดได้ไหมโทรมาแต่ราคาต่อรองได้ตามสมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผลราคาดีแน่นอนกับคันนี้นะครับ4 4 9 0 0 0บาทสวัสดีคุณอดุลครับสวัสดีคุณศิลาสวัสดีคุณแจ็คสวัสดีคุณศิลาใจใสนะครับสวัสดีคุณนายพีสวัสดีคุณหนู เด็กดีสวัสดีป่าต้อมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเรามาลุยกันต่อคันนี้449,000บาทปี12 el ตัวท็อปเก็บงานให้เต็มข้อสไตล์300กะหลกะลลายโชว์รูมกับรายการรู้ไว้บ้างก็ดีครับรู้ไว้บ้างก็ดีขอบคุณครับสวัสดีคุณวรพลเด็ดเก่งไกลครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาไลค์กับรถซีวิกคันนี้ราคา4 4 9 0 0 0สี่หกนบาทจัดไน์นได้เต็มมาเลยครับมามาเลยครับมาราคาดีวันนี้เราจัดให้ในราคา4490 0 0บาทรถสวยไม่มีชนไม่มีชนไม่มีชนแมเมืม่มอวานคุณดูบีคิงมาบีคิงก็บอกแบบนี้รถสวยไม่มีชนจัดเต็มไฟแนนซ์ดีวารันตีแน่นต้องที่300กระาดาษไลค์อะไรเขาไม่รู้เขาพูดอยู่เราไปกันต่อ280กว่าท่านเมื่อกี้กระตุกนิดหน่อยนะครับกระตุกนิดหน่อยมาต่อครับ ต่อไปเป็น Civic FC ครับใครที่ติดตามรถยนต์มือสองจากเราเรามีคันหนึ่งขายไปแล้วคันนี้เข้ามาใหม่769,000บาทปี16ปี16คือ Civic FC 1.5 t u r โบนะครับ1.5ท u r โบรถมือเดียวออกห้างวารันตีศูนให้คุณ1ปีเต็ม เก็บงานให้คุณเต็มข้อสไตล์300กระหลาดไล์ในช่วงเวลาของรู้ไว้ไม่โง่ที่300กระหลาดไ์นั้นมีรถดีๆก็ให้สำหรับคุณคือ Civic FC คันนี้นะครับเป็นตัวรถเทโบ1.5เทโบตัวท็อปออกห้างร้านกบาทนะครับแต่วันนี้เราเสนอขายที่760,000 9,000บาทกับราคาพิเศษที่300กลาดไลท์โชว์รูมนะครับ300กลาดไลท์โชว์รูมเมื่อคืนหลับจะประมูลพาสซะหน่อยขอบคุณครับมาเรามาว่าต่อรถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับออปชั่นเต็ม RS นะครับราคาผมเปิด7 6 9 0 0 0บาทราคาตลาดขาย800,000บวกลบผมขาย7 6 9 0 0บาทนะครับราคานี้ราคาเดียวที่โควิด19จัดให้คุณนะครับผมองบอกก่อนว่ารถคันนี้ออปชั่นเต็มเอียดของรถ1.5เทอร์โบเลยเป็นตัว RS นะครับ รถนะครับคันนี้สีขาวเดิมจากโรงงานชุดแต่ง RS รอบคันเบาะหนังแท้ครบหมดจอคอมมานด์ครบคันนี้7 6 9 0 0 0บาทไม่รวมเลขทะเบียน2626 26นะครับเจ้าของถอดคืนไปพลาสติกด้านหลังยังไม่แกะเลยพลาสติกด้านหลังยังไม่แกะเลยนะครับรถค่อนข้างที่จะเฟิร์มและสมบูรณ์มากใครที่ดูอยู่นะครับรถคันนี้7 6 9 0 0 0บาททั้งหมด260กว่าท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หนึ่งกดแชร์เป็นกาลังใจทําให้เรามีความสุขมีกําลังใจในการทํางานนะครับคุณไม่กดแชร์ก็ได้ผมไม่ได้ว่าเราบังคับคุณไม่ได้นะครับแค่คุณอยากจะกดแชร์เป็นกําลังใจให้ผมผมก็มีใจแล้วครับแค่คุณเข้ามาดู260กว่าท่านกระตุกไปทีเดียวหายไปหมดเลยนะครับขยันจริงๆไม่มีวันหยุดผมบอกเลยครับผมไม่มีวันหยุดตอนนี้ไลฟ์พระไลฟ์ของเล่นนะครับแล้วก็ไ like, ลฟ์รถด้วยผมทําหมดทุกอย่างใครที่อยากจะมีงานให้ผมทําบอกเลยอยากจะลดฝากขายมาได้เลยนะครับหรือมีพระอยากให้ผมอยากให้ช่วยประมูลนะครับมาเลยผมรับไลฟ์ประมูลรับหมดนะครับ มาเรามาต่อนะครับ DMX 3ครับ2 6 9ล้านบาทอยากได้ราคาไหนโทรมาคุยอยากได้ราคาไหนโทรมาคุยตัวท็อปสุดนะครชุดแต่ง M version สีดำเดิมจากโรงงาน2.0 DX Drive นะครับ2 6 9ล้านบาทอยากได้ราคาไหนโทรมาคุยต่อไปครับ C 1 8 0 c o u p คเปหลังคาแก้วเครื่อง1.6แล้วราคา1 1 9 0 0ล้าบาท หนึ่งล้านหบาทหลุดจองอยากได้ราคาไหนก็โทรมาคุยรถได้เอารถเลยขายได้ขายให้สีขาเดิมจากโรงงานวันนี้วันอาทิตย์ก็เปิดนะครับเปิดถึงสี่ทุ่มเปิดถึงสี่ทุ่มอยากมาราคาไหนจัดไป จัดไปนะครับ FC 3 0 0ใหม่นะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีครับคุณสุภาพงฟ์ FC3 0จากภูเก็ตสุดท้องน้องเพื่อนสวยทุกคันเลยคุณนพพรขอบคุณนะครับต่อไปเป็นสกายไลน R 3 4ที่เราเห็นอยู่ในวอลนะครับเรื่องของผมนะครับหรือแชมป์300 s t อ r y ที่จะเป็นสีเหลืองสุดท้ายเป็นสีนี้ครับผมฉเฉลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวรอ EP ต่อไปกลางเก็บงานอยู่ขาย4ล้าน9ครับขาย4ย้าน9อยากได้ราคาไหนโทรมาคุยหรือใครมี Fer รีสา เอามาแลกได้เดี๋ยวผมเพิ่มตังค์ให้หรือใครมีเฟอร์รี่430เอามาเลยเดี๋ยวผมแลกเพิ่มตังค์ให้หรือใครมีรถ R B M I 8 R 8 R 3 5มาเลยครับเพราะผมต้องการขายเพื่อเอาเงินสดกลับแล้วเอารถสปอร์ตคันนี้ไปขายรุ่นพี่ผมครับเขาสั่งผมไว้มาต่อไปนะครับเราเปิดเซกเมนต์ใหม่สำหรับ300กะลาดไลท์ S อสสโคสโกมาดี้สโกมาดี้คือมอเตอร์ไซค์จากประเทศอังกฤษนะครับ แบรนด์ใหม่น้องใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับมีอยู่2รุ่นเป็นรุ่นท T 125 i กับ225 i อดราเปิดตัวที่1 1 19,000บาทแคมเปญตอนนี้ที่300หล,หล,หลาดไร์โชว์รูมแน่นเอียดนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องราคาการขายเท่าไหร่คุณมาอาจจะประสบความสำเร็จในการซื้อจากเราไปเพราะเราอยากขายเอายอดให้กับบริษัทนะครับมีสีคุณเลือกเพียบนะครับว่าจะเป็นสีซ้มสีแดงสีเหลืองเดือดครูสีฟ้าขาวสีน้ําเงินขาวเยอะแยะไปหมดนะครับมีรถเทสได์ให้สําหรับคุณเลยยังไม่มีใครขับเลยรถเทสได์ของผมเองคันนี้นะครับเป็นตัว200 i ไอสีบอลนะครับคุณแจเป็นแบบนี้แล้วเหมือนคุณแจรถแล้วลราคาเริ่มต้นที่17 0,000สนเกว่าบาท แคมเปญให้คุณเพียงเอางี้ดีกว่าคุณไปดูที่ไหนผมให้มากกว่าเขาแล้วกันผมไม่ได้พูดเยอะเพราะผมต้องการขายไม่เอาคอมต้องการเอาขายเอาสนุกเอามันเพราะมันคือสิ่งที่ผมชอบนะครับมันคือสิ่งที่ชอบฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยกับสโคมาดี้การจนาพิเศษบางบอนบายสา0กะลัดไลท์โชลูมครับเดีย๋ยวจะเจอคอนเทนต์ดีๆจากของเรานะครับมาเรามาลุยกันต่อนะครับ FC จากสุรา FC จากเชียงใหม่สวยทุกคันเลยสวยทุกคันเลย,ย,เลยพี่แป๊ะสุโขทยัยขอบคุณมากนะครับ411ท่าน การที่คุณจะกดแชร์เป็นกำลังใจผมแค่หนึ่งแชร์มันเป็นความฝันอันสูงสุดที่ผมไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วลูกคาทุกคนเข้ามาล้วพร้อมใจกระหน่ำแชร์ผมนะครับบอกเลยว่ามันก็คงเป็นได้แค่ฝันนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับให้เขาทำได้แต่เราก็แค่วินวอรให้ทุกคนช่วยเหลือผมคนนี้นะครับ425ท่านฝากกันไปกดติดตามเพจแชมป์300ด้วยเป็นเพจส่วนตัวผมเองมีแอคติวิตี้ต่างๆคือกูขายของแหละไม่ว่าจะเป็นรถนะครับพักเครื่องแล้วก็โมเดลรถนะครับ ก็ทำไปเรื่อยครับพี่อะไรที่ทําได้แล้วได้ตังก็ต้องทําก็ต้องสู้ครับใครบอกว่าเรศรษฐกิจนี้ขายของไม่ดีขายไม่ได้เลยเชื่อผมดิผมขายแดกแม่งทุกอย่างแล้วตอนนี้ผมขายแดกแม่งทุกอย่างแล้วครับ438ท่าน R34 เท่าไหร่ดูไม่ทัน4,990,000บาทใครมีเฟอร์รี่มีลัมโบมีป o อตมีออดี้ไททีออดี้ R8 GTR R35 หรือรถซุปเปอร์คาร์อะไรมาแลกผมได้เดี๋ยวผมเพิ่มตังให้พราะรุ่นพี่ซัพพอร์ตผมจะซื้อซุอปเปอร์คาร์อยู่นะครับ 467ท่าน FC ไปสู่โลกคุณต้าครับ FC จากกระบี่ FC 300ผมย้ายผมไล์พระแล้วคนเข้ามาดูแบบนี้จังน่าจะสนุกจริงๆก็เข้าไปติดตามแชมป์300หน่อยใครเอางี้400กว่าท่าน470ท่านใครกดใครติดตามแชมป์300บ้างกดหนึ่งให้หน่อยให้ติดตามเพจแชมป์300กดหนึ่งให้หน่อยไปกดซีเฟิร์สเดี๋ยวผมกดหนึ่งให้หน่อยกดหนึ่งให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยไปต่อไปเป็นพอดคายเยนดีเซลนะครับ คายเยนดีเซลคันนี้ฮามานดิชันราคาจาก3า9ล้านเจ็ดแสน่นบาทลดเหลือ3 5มล้านาแสนบาทอยากได้ราคาไหนโทรมาอยากขายอยากขายเอาเงินมาทำทุนไม่ใช่แล้วสวัสดีพี่โอ๊คครับสวัสดีพี่โอ๊คพีซีไม่ได้ขี่เล้ยกสกีไม่ได้ขี่เลยครับแล้วก็สวัสดีพี่ไก่สีที่ก็จะสกีทั้งนั้นเลยอยากกลับไปขี่เยกสกีพี่แต่ขายแดงหมดแล้วครับประยุทธ์สั่งขายประยุทธ์ประยุทธ์เนี่ยข้างบ้านผมมันสั่งขายนะครับบอกว่าต้องสู้ต้องขายให้หมดผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ มาอุ้ยมาเต็มเลยครับใครกดใครติดตามแชมป์สามร้อยกดหนึ่งหน่อยแล้วกันไปกดติดตามกดซีเฟิร์หน่อยแล้วเข้ามาทักทายตอนที่ผมไลฟ์พาหน่อยผมอยากได้กำลังใจจากเอฟซีทุกคนนะครับมาลุยกันต่อครับต่อไปเป็นคันนี้ทีเด็ดของวันนี้ครับเขาเรียกว่า Mercedes-Benz นะครับ E 2 5 0คูเป้บาบัดแท้จากโรงงานหรือว่ารุ่น B25 B25 คืออะไรเหมือน AMG แพ็กเก็ตแหะครับแต่มันจะออกห้างราคาแพงกว่าเขา5ล้านกว่าบาทออกที่ยูมานะครับเป็นบาบัดคอมพิตจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นการชนหน้าสเก์ดข้างแก้มข้างกับชนหลังวิ่งหลังเบาะแล้วก็ตัวหัวกงหัว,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 วเกียร์สครับเพจทุกอย่างนะครับแต่คันนี้ล้อเป็น AMG อยู่เรากาลังหารอบาบัดเดิมมาใส่อยู่นะครับราคาอยู่ที่1ล้าน3แสน9หมื่นบาทเก็บงานให้เสร็จนะครับและรุ่นนี้เป็นสีขาวมุกพิเศษด้วยนะครับตรงรุ่นหนักจากโรงง,งาน fc ชามีปีโป้เมื่อวานมีพระด้วยแฮ่แห่แชร์แชร์ขอบคุณครับสวัสดีเอพัทยาครับสวัสดีทุกคนนะครับแฟนรายการเลยขอบคุณนะครับใครที่ติดตามแชมป์สามร้อยกดหนึ่งให้หน่อยใครที่ติดตามแชมป์สามร้อยกดหนึ่งให้หน่อยทั้งห้าร้อยขอท่านไปกด4ีเฟอร์ให้หน่อยแล้วตอนที่ผมไลฟ์ประมูลพระผมอยากได้กาลังใจครับหลายๆคนเข้ามาหัวเราะผมบอกโอ้ยเด็กเมื่อวานซื้กูไม่ใช่เซียนอยู่แล้วแต่แค่แบ่งปันในสิ่งที่ผมชอบ ก็เป็นธุรกิจใหม่ที่ผมอยากจะทําช่วยสนับสนุนน้องคนนี้หน่อยจะเป็นอะไรครับอย่าหัวล้อก,กันเลยผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ต้องการความก้าวหน้าอยากจะสู้ต่อไปในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับรบกวนทุกคนเป็นกําลังใจให้ผมหน่อย ผมไม่กลัวการหัวล้อครับผมต้องการให้คนเข้ามาผมถ้าทุกคนหัวล้อผมถือว่าผมได้สร้างความสนุกให้ทุกคนอย่างน้อยได้เข้ามาดูผมสารสุตน,น้องคนนี้นะครับ545ท่านใครกดแชมป์า300บ้างกดหนึ่งให้หน่อยกดซีเฟิร์สให้หน่อยกดติดตามวเวลาไลฟ์สดผมวินวอนแฟนคลับทุกคันนะครับเข้าไป FC300 ให้ผมหน่อยไม่ประมูลก็ได้ไปเปิดราคาให้ผมหน่อยก็ได้ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยมาต่อไปนะครับเป็น B 25ผมอยากให้ดูคนนี้ล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท รถเก็บงานสีให้ภายในให้หมดกำลังจะเก็บภายในให้อยู่นะครับตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาส,สดๆร้อนๆเลยเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วเหลือช่วงเก็บภายในเครื่องเสียงหลายแสนเลยเครื่องเสียงติดที่มิลลาดมา4ี่ห้าแสนเขาบอก4ี่ห้าแสนนะครับณนะตอนนั้นคันนี้เป็นบาบัดคอมพิสจากโรงงานเครื่องเสียงอย่างลั่นเลยผมบอกเลยเดี๋ยวผมเก็บงานให้ที่ร้าน5.1ให้ขับไปเก็บงานที่5.1ให้นะครับเ็บงานที่5.1ให้นะครับมามาลุยกันต่อครับใครที่ดูอยู่นะครับเอาเจ็สกีมาขายด้วยไอเอมึงขนเหลือเจ็สกีมาเลยเดี๋ยวก มึงขนมาเลยฝั่งที่ที่300รแอรเรียใหม่ไปขนมา a p พ e เครับ mm hmm. เพื่อนผมเองเจสกี้เอพเราคาดีราคาถูกเน้นเหลือจบไม่ให้คนเอาไปเจ็บนะครับแต่เจสกีมือ2อัตราเลงในการขับขี่มันก็จะเอารอบสูงอาจจะมีการต้องเซอร์วิสกันบ้าง โปรดทำความเข้าใจนะครับของมือสองไมไ่ว่าซื้อไปไม่พังพังนะครับโปรดทำความเข้าใจด้วยไม่ใช่จะสักแต่จะซื้อแต่ไม่เคยศึกษาไม่เคยรู้ว่าแม่งจะพังหรือไม่พังก็ซื้อไปพังก็เป็นปัญหาถ้าไม่สะดวกไม่ต้องซื้อครับของมือสองไปซื้อของใหม่เพราะของใหม่ยังมีการปัญหาเปิดมีการพังเคมันอยู่เลยนะครับสวัสดีนะครับใครที่ดูอยู่ฝา,ากไปกดติดตามเพจแชมป์สามร้อยด้วยวิธีการติดตามง่ายๆครับเข้า Facebook/ Cha แชมป์อันเดอร์สกอร์สามร้อยเจอเลยครับกดซีเฟิร์สเลยและกดเห็นโพสต์ก่อนใครจดแจ้งเตือนและคุณจะเข้ามาม ให้กำลังใจผมหนึ่งช่องทางครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ยอดขายไม่ได้ดีครับการเงินไม่ได้ดีครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยกําลังใจครับทุกคนผมขอกําลังใจทุกคนเข้าไปสนุนหน่อยวันนี้ผมอาจจะไลฟ์สองทุ่มสามทุ่มนะครับไลฟ์พระนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีไลฟ์รถด้วยตอนห้าทุ่มผมย้ายพระมาเป็นสองสามทุ่มแล้วเดี๋ยวไลฟ์รถตอนห้าทุ่มอาจจะไลฟ์เจ้าคันนี้ซินเวยียเอสสิบคันใหม่ของผมนะครับแต่อยากจะเก็บไว้แม่งมาในช่วงตอนนี้ครับ ทำไมมาในช่วงตอนนี้เพราะว่าเศรษฐกิจมันเฮี้ยงจริงก็ต้องสู้กันต่อไปคนก็ต้องเอาของมาขายแล้วต่อรองสู้กันต่อไปนะครับรู้ว่าสู้ไม่ไหวแต่ชอบเข้าไปหยอดขอบคุณครับพี่อู๋ครับมีโตต้าวัคซีนหรือเปล่ามีแนวนี้ไหมไม่มีครับมีเว Fi เอาผ่านนะครับอ่าลุยกันต่อครับ6 3 4สท่านกดไลค์และแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับมาเรามาลุยกันต่อนะครับอ่า320์ดีเซล 9,99,000บาทนะครับเหลืออยู่1คันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรีบริกาตีนะครับเป็นตาต่ายคุณเพียรเก็บงานให้แบบเต็มข้อตามสไตล์สองสามร้อยการหลาดไลฟ์โชว์รูมไม่ว่าจะเป็นเรื่องในรู้ในรายการรู้ไว้บ้างก็ดีนะครับมาเรามาลุยกันต่อรถคันนี้สีเทาเดิมจากโรงงานเป็นตัวสปอร์ตแพกเกจและราคา999,000บาทวันนี้เราจะอัปเดตสต็อกไปแบบรัวๆนะครับไม่ได้มีการเจาะลึกรถใดอย่างสิ้นนะครับแต่เดี๋ยวดูคืนนี้ห้าทุ่มห้าทุ่มผมจะไ like, ลฟะนะ์เจ แต่ขอบอกว่าซินวีเเอสี่ผมกล้าท้าเลยผมสวยที่สุดในประเทศติดหนึ่งในห้าของประเทศแน่นอนคุยกันที่ติดหนึ่งในห้าของประเทศนะครับพี่ไก่ตุน,พ,นพี่ไก่ตุนครับพี่ไก่ตุนครับสู้ๆไปแชมป์สามร้อยพี่เข้ามากดแชร์ตอนผมประมูลพ้าหน่อยดิเข้าไปติดตามแชมป์สามร้อยหน่อยกดแชร์ให้ผมหน่อยพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นพ้าครับพี่เก่งครับพี่เก่งชินพงศ์ครับนักกีฬาทีนชาติบลิ่งที่โยนเนียนที่สุดในประเทศไทยเขาประกาศกล้าว่าเขาจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแต่พเพาเอิญเขา ไอ้นี่ก่อนติดกระรี่มากไปหน่อยก็เลยดบลงมาหยอกหยอกหยอกมาลุยกันต่อต่อไปเป็น audi dt ครับ dt s คันนี้ร้านสี่เก้าครับสามารถสูญขายไปแล้วขอบคุณพี่โอบางแคครับ fc สามร้อยของเราตอนนี้ยังไม่ตื่นแน่เลยตอนนี้ยังไม่ตื่นแน่เลยเพราะมาทํางานกับผมกับตีนซีสามตีสี่ใครที่รู้จักพี่โอนะครับฝากบอกเมียเขาหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้พี่โอทํางานหนักมากเพื่อครอบครัวมาไลฟ์ประมูลพระทุกวันนะครับมาไลฟ์ประมูลพระช่วยน้องทุกวันอยากให้น้องประสบความสำเร็จในการทํางานอยากให้รู้ว่าอย่าโดนหลอกเรื่องพระมึงต้องมีความรู้ เป็นแกะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือผมเสิร์ชนะครับพี่เก่งมีพาะอะไรฝากประมูลบอกได้นะพี่จะลองประมูลแต่ราคาไม่รับปากว่าดีไหมนะครับอ่ะต่อไปโตโยต้าคัมรี่สามจุดห้าขายห้าแสนเก้าหมื่นกว่าบาทอยากได้ราคาไหนโทรมาคุยเลยไม่รวมเลขทะเบียนไม่ให้เลขผมเองไม่ให้เดี๋ยวจะย้ายสลับไปใส่คันอื่นครับราคาห้าแสนเก้าหมื่นกว่าบาทอ่ะเอหนึ่งเจ็ดศูนย์เอาไปสามเก้าเก้าราคาเน็ตไพส์ไม่ลดแล้วเก็บงานให้หมดแล้วเดี๋ยวเก็บงานให้หมดสีทําแล้วเครื่องเสียงเดี๋ยวทําให้หมดทุกอย่างพันธุ์ไมล์ไดพร้อมเลขทะเบียนสามสัตแป เอาไปที่3ามแสนเก้าหบาทราคาเน็ตไพ่นะจัดตั้ง4ี่แสนกว่าขายราคาเนี้ยประมาณนี้ก็ทั้งหมด6กร้อยสาสิบเจ็ดท่านฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้6กร้อยเจ็ดสิบเข้าไปติดตามผมมีช่องทางการติดตามแฟนเพจแชมป์สามร้อยแฟนเพจส่วนตัวครับเข้าไปที่แฟนเพจนะครับ Facebook เฟซบุ๊กอันเดอร์สกอร์เอ่อแฟนเพจเข้าไป Facebook นะครับเซิร์ชแชมป์อันเดอร์สกอร์สามร้อยจะเจอครับเข้าไปกดติดตามกดซีเฟิร์สให้กําลังใจผมด้วยวันนี้เจอกัน2องทุ่ม ใครที่เข้าไปบอกว่ามาจากไลน์นี้ด้วยนะครับพี่ เข้าไปพูดคุยหน่อยแล้วกดแชร์ลงกลุ่มพักคงกลุมพักเครื่องเป็นกําลังใจให้น้องเนี่ยคนละ1แชร์2แชร์3แชร์เป็นกำลังใจให้เราการที่ให้กําลังใจเราแบบนี้ขอบคุณมากนะครับก็ใครที่ดูอยู่ฝากดกติดตามกด subscribe ช่องชาแนลยูทูบด้วยหรือใครที่ดูใน u t u b e นะครับผมมีแฟนเพจที่เป็นแชมป์สามร้อยส่วนตัวคนติดตามแสนกว่าไอ้แสนกว่าไม่เคยมีใครรู้นะครับก็เข้าไปติดตามให้ถึงสองแสนเร็วๆนะครับเป็นแฟนเพจที่ผมอาจจะมีขายของแอนด์เวตีเรื่องส่วนตัวของผมมากกว่าอยู่ในเพจแชมป์สามร้อยไอ้เพจสามร,ร้อย วันนี้สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มืสองฝาก300กระดาษไลฟ์โชว์รูมเล็กๆไว้ในกำลังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยรบกวนนะครับใครที่ซื้อรถที่ไหนก็แล้วแต่แวะเวียนมาซื้อที่300ก็ได้ครับถ้ามีรถที่คุณถูกใจนะครับหรือคุณจะไม่ซื้อที่ไหนก็ได้หรือคุณจะไม่ซื้อที่เราก็ได้เราเป็นคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลคุณเต็มที่ไม่มีการ์ครับไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนนะครับก็ฝากกันติดตาม ช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ300ร้อยกาฬไลท์อันเดอร์สกอร์ครับหรือ YouTube ช่องส่วนตัวผม Champ 300, แชมป์300เดี๋ยวอาจจะเอาการไลฟ์พระมาลงเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงและแฟนเพจของ300นะครับก็เข้าที่ Facebook นะครับเซิร์ช300ร้อยอันเดอร์สกอร์กาฬไลท์และที่สำคัญครับแฟนเพจส่วนตัวผมสามารถเข้าที่ Facebook และเซิร์ชแชมป์อันเดอร์สกอร์สามเข้าไปกดติดตามกดซีเฟิร์สกดสักกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์แอดนะครับแ like. อดไซส์ เราอยากอัปเดตนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไล่อัปเดตท,ทุกวันเราจะให้ทีมเซลสลับปนกันไปไม่ว่าจะเป็นน้องเดียน้องวีน้องตีนะครับน้องปักนะครับน้องซุปทุกคนขยันขันแข็งเพื่อต่อสู้ผ่านวิกฤตโควิด -19 ้ไปด้วยกันครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ